สวัสดีค่ะ สุภาพรมีดหมอค่ะ วันนี้มีโอกาสได้มารีวิวมีดหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพ จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ เรามาชมความสวยงามของมีดกันค่ะ ด้ามไม้ค่ะ ฝักไม้ค่ะ ฝักเก่าๆเดิมๆนะคะ ด้ามแน่นค่ะ ใบละกันแน่นค่ะ ตอกลายเสมาใบโพธิ์นะคะ สวยเก่าและสมบูรณ์นะคะ เฉพาะใบ 7 นิ้วค่ะ รวมด้ามแล้วฝัก 12 นิ้วครึ่งนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะคะ บูชามาจากคนพื้นที่นะคะ สวยเก่าสมบูรณ์นะคะ สันมีดหนานะคะ สนใจติดต่อที่เบอร์โทร 0853833079 สุภาพรขอบคุณค่ะ